วันที่ 7 สิงหาคม 2568 นางสาวเสาวลักษณ์ ศุภกมลเสนีย์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 2 ลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รอบที่ 2 ก่อนการประชุมตรวจติดตาม ได้เข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี จากนั้นเป็นประธานการประชุมตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการ และหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมประชุม โดยมีนางธนินท์พรรณ ภววัฒนานุสรณ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี ทำหน้าที่เลขานุการการประชุม ที่ประชุมรับทราบข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี ปี 2568 และผลการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตามแผนงานและเป้าหมายที่วางไว้ ช่วงบ่ายได้ตรวจติดตามงานณแปลงข้าวนายสุพลทองไพศิษฐ์ หมู่ 5 ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี แปลงนาลดโลกร้อนของลุงเล็กปลูกด้วยวิธีการแบบเปียกสลับแห้ง เวทีแลกเปลี่ยนแนวทางกับลุงเล็กเองแล้ว ยังมีเซสชั่นพิเศษจากบริษัท Net Zero Carbon ในฐานะผู้ผลักดันแนวทางนี้ ได้ร่วมบรรยายถึงความสำคัญ วิธีการ แผนงานที่กำลังดำเนิน รวมไปถึงเรื่องของคาร์บอนเครดิตที่สร้างได้จากการทำนาเปียกสลับแห้ง การทำนาเปียกสลับแห้งเป็นเทคนิคจัดการน้ำในนาข้าวที่ไม่ปล่อยน้ำขังตลอดเวลา แต่จะมีช่วงที่ดินแห้งสลับกับการใช้น้ำ ซึ่งลดการใช้น้ำจากการทำนาแบบดั้งเดิมได้ร้อยละ 50 และลดต้นทุนได้จากการลดใช้พลังงานในการสูบน้ำ ลดการใช้ปุ๋ย เพราะดินมีอากาศถ่ายเทดี รากข้าวแข็งแรง มีผลผลิตเพิ่มขึ้น และยังมีรายได้เสริมจากการขายคาร์บอนเครดิต ซึ่งการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง สามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เนื่องจากลดการเกิดแก๊สมีเทนในกระบวนการทำนาข้าวอีกด้วย